สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น งวดที่แล้วก็จับให้หกหนึ่งนะครับมันออกแปดหนึ่งเฉยเลยแต่ก็มี เอฟ ซี วิ่งรูดนะครับก็เข้าอยู่นะครับ มีสูตรวิ่งรูดเข้าเลขสามนะครับ กับเลขหนึ่ง อ่ะเรามาคิดกันต่อนะครับในงวดนี้นะครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับให้สังเกตที่ลูกศรสีแดงนะครับด้านบนนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับ เอามาตั้งเลยนะครับหลักร้อยเพราะว่ามันบวกศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับหกบวกสามนะครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบเอาเลขศูนย์นะครับ แล้วก็บวกสองนะครับก็ได้สอง เดือนสาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สองนะครับ อ่าทีนี้ไปต่อกับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองให้ใช้หลักสิบนะครับ สูตรเดิมนะครับ ใช้หลักสิบ หลักสิบก็คือแปดนะครับบวกเก้านะครับคงที่นะครับ ก็จะได้สิบเจ็ดนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นนะครับเลขเจ็ดนะครับ ตัววิ่งรูด ส่วนเลขเก้าเป็นเลขคงที่นะครับเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ อ่าสูตรที่สอง เด่นเจ็ดนะครับงวดที่แล้วเด่นสองหลุดนะครับอ่าทีนี้ สูตรที่สาม สูตรที่สาม อ๋อลืม ทีนี้สูตรที่สามเด้อมาต่อกับสูตรที่สามนะครับ ใช้หลักสิบนะครับ ใช้หลักสิบ อ่า แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ มาบวกกันนะครับ หลักสิบคือเลขแปดนะครับ บวกหนึ่งหลักหน่วยนะครับบวกเลขคงที่คือเลขห้านะครับ ก็จะได้สิบสี่นะครับอาจจะเพราะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นเลขสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ อ่านี่นะครับสี่กับห้าสูตรที่สามงวดที่แล้วหนึ่งกับสองเข้าเลขหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปต่อกับสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ใช้หลักหน่วยเด้อ ใช้หลักหน่วยนะครับ เราก็เอาหลักหน่วยมาตั้งเลยนะครับ ไม่มีตัวบวกนะครับ สูตรที่สี่เด่นคงที่นะครับเด่นหลักหน่วยเราก็เอาหลักหน่วยมาตั้งเลยเลขหนึ่งนะครับ เมื่อที่แล้วเลขสามมันเข้ามาจริงๆนะครับเลขสาม ก่อนจะจับคู่จับชุด ไปดูสูตรโปรแกรมก่อนนะครับ ดูขวามือนะครับด้านบนนะครับอันนี้คือ หนึ่งพัน สูตรนะครับเด่นสาม ห้า หก ศูนย์ ดูด้านล่างนะครับอันนี้คือ สามหมื่น สูตรเด่นศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด ซึ่งทั้งสองสูตรนะครับ มาชนศูนย์ สาม หก ชน ศูนย์ สาม หกเด้อ อ่าเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน สูตรกับ สามหมื่น สูตรชนศูนย์ สาม หกเด้อ แล้วนำมาเทียบกับ สูตรมือนะครับชนเลขศูนย์นะครับโอ้ หก นี่สามชนทุกตัวเลย ผมก็จะจับคู่แบบนี้นะครับ เริ่มจากเลขศูนย์นะครับ ผมก็จับศูนย์ หนึ่ง อ่าแล้วก็ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ ต่อด้วย เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ดนะครับ อ่าสามเจ็ดผมจับต่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จับ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับ อันนี้เอาตัวชนหาตัวชนก่อน อ่ะตัวชนไว้ตรงนี้ นี่นะครับ อ่านี่เด้อผมจับแบบนี้นะครับ ผมจับได้แบบนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับ อ่าส่วนเพื่อนๆจับตามใจตัวเองเด้อ อันนี้ผมจับให้เป็นแนวทางนะครับผมไม่รู้ว่าเลขออกอะไรนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ อ่าถ้าหลักหน่วยเลขหนึ่งมาอีกนะครับ ก็จะมีอยู่ สามคู่มีศูนย์หนึ่งนะครับ สามหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ ติดอยู่สามคู่ ถ้าสูตรที่สี่มันมานะครับ ชอบอยู่เลขหนึ่ง ผมเดาว่าน่าจะมาคู่โต๊ดนะครับ สูตรที่สี่เลขหนึ่งกับสูตรที่สามเลขสี่ผมชอบหนึ่งกับสี่นะครับคู่โต๊ดนะครับ ผมว่าเลขหนึ่งน่าจะอยู่หลักพันนะครับ เลขสี่ น่าจะอยู่หลักร้อย ก็ลองพิจารณากันดูเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ